ยูฟ่า ดลพรสินโพ เกิดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2547 สูง 175 เซนติเมตร เล่นในตำแหน่งตัวตบหัวเสาหรือ Outside Hitter ในช่วงสัปดาห์แรกของวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกหรือ VNL 2025 ดลพรสินโพหรือยูฟ่าแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการและบทบาทที่สำคัญในทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าทีมไทยจะยังคงอยู่ในช่วงของการปรับจูน และเผชิญหน้ากับทีมระดับโลกที่แข็งแกร่ง แต่ฟอร์มส่วนตัวของยูฟ่ามีจุดเด่นที่น่าสนใจดังนี้คือ เกมรุกที่หลากหลายและเฉียบคมขึ้น ยูฟ่าแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเข้าทำที่หลากหลายมากขึ้น ไม่ใช่แค่การตบที่หนักหน่วง แต่ยังมีการใช้เทคนิคและจังหวะที่ชาญฉลาดในการเอาชนะบล็อกคู่ต่อสู้ ในเกมที่ไทยชนะฝรั่งเศส เธอก็ทำไปถึง 13 แต้ม ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยทีมคว้าชัยชนะนัดแรกใน VNL 2025 ความเข้าใจเกมและตัวเซต เธอให้สัมภาษณ์หลังเกมกับฝรั่งเศสว่าฟอร์มของทีมดีขึ้นมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตัวเซตอย่างณัฐนิชาใจแสน และพรพันธ์เกิดปราดมีไอเดียในการเซตที่หลากหลายทำให้เธอสามารถตีได้ง่ายขึ้น แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในระบบทีม และการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีม ความมุ่งมั่นและทัศนคติที่ดี แม้ว่าทีมจะแพ้ในหลายนัดแรก แต่ยูฟ่ายังคงแสดงความมุ่งมั่นและพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขจุดบกพร่องของตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องบอลแรก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสา การมีส่วนร่วมในเกมรับ จากสถิติสัปดาห์แรก ดลพรสินโพมีส่วนร่วมในการขุดบอลถึง 21 ครั้ง ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่สูงเป็นอันดับ 3 ของทีม รองจากปิยนุชแป้นน้อยและพิมพิชยากกรำ แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการช่วยเกมรับของทีม การรับบอลตบ ยูฟ่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่รับบอลตบให้กับทีมค่อนข้างมาก โดยมีสถิติรับบอล 14 ครั้งในสัปดาห์แรก ซึ่งเป็นอันดับ 2 ของทีม รองจากปิยนุชแป้นน้อย จุดที่ต้องพัฒนาความสม่ำเสมอในบอลแรก การรับเสิร์ฟเป็นสิ่งที่ยูฟ่าเองก็ยอมรับและต้องการพัฒนา แม้จะมีจังหวะที่รับได้ดี แต่บางครั้งก็ยังหลุดทำให้ทีมเสียเปรียบในการขึ้นเกมรุกแรก ซึ่งเป็นจุดสำคัญสำหรับหัวเสาที่ต้องช่วยงานรับ การยืนระยะในเกมที่ยาวนาน ในบางเกมที่ทีมเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง และรูปเกมที่ยืดเยื้ออาจต้องพัฒนาความสม่ำเสมอ และประสิทธิภาพในการทำแต้มตลอดทั้งเกม โดยรวมแล้วดลพรสินโพแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่โดดเด่น ในฐานะตัวตบหัวเสาของทีมชาติไทยใน VNL 2025 เธอมีเกมรุกที่น่าสนใจ และมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การได้ลงสนามในรายการใหญ่ระดับโลกเช่นนี้ เป็นประสบการณ์ล้ำค่าที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งและเหลาคมฝีมือของเธอให้ก้าวขึ้นไปอีกระดับ แฟนวอลเลย์บอลสามารถคาดหวังได้ว่าเธอจะยังคงเป็นกำลังสำคัญ และเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองในอนาคตของวอลเลย์บอลไทย เฟิร์น วริศรา ศรีทาเลิศ เกิดเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2548 ส่วนสูง 173 เซนติเมตร ตำแหน่งหัวเสา วริศรา ศรีทาเลิศ หรือเฟิร์น เป็นหนึ่งในดาวรุ่งพุ่งแรงของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่น่าจับตามองอย่างมากในศึก VNL 2025 นี้ แม้จะเป็นการเข้าร่วม VNL เป็นครั้งแรกของเธอ แต่ฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่โดดเด่นและอนาคตที่สดใส จากการแข่งขันใน VNL 2025 สนามแรกที่ผ่านมา เฟิร์น วริศรา ศรีทาเลิศ มีความมั่นใจและความกล้าเล่น แม้จะยังเป็นดาวรุ่งและรูปร่างอาจไม่ได้สูงใหญ่เท่าผู้เล่นต่างชาติ แต่เฟิร์นแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในการเข้าทำการตบที่เด็ดขาดและความกล้าได้กล้าเสียในการเล่น เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับผู้เล่นในระดับโลก การพัฒนาที่ก้าวกระโดด มีการพูดถึงว่าเธอมีการพัฒนาทักษะแบบก้าวกระโดดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จนสามารถชนกับผู้เล่นต่างชาติไซส์ยุโรปได้ และกำลังไต่ระดับสู่การเป็นผู้เล่นระดับโลก เธอสามารถสร้างสรรค์แต้มให้กับทีมได้หลายครั้ง และเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะนัดแรกใน VNL 2025 กับฝรั่งเศสได้อย่างน่าประทับใจ พลังของวัยรุ่น ด้วยวัยที่ยังน้อย เธอมีพลังงาน และความกระตือรือร้นสูงในการเล่น ซึ่งเป็นแรงผลักดันที่ดีให้กับทีม สิ่งที่ต้องจับตาและพัฒนาต่อไป ประสบการณ์ แม้ฟอร์มจะดีแต่ประสบการณ์ในเวทีระดับโลกยังเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เธอพัฒนาการตัดสินใจและรับมือกับสถานการณ์กดดันได้ดียิ่งขึ้น ในบางจังหวะผู้เล่นดาวรุ่งอาจยังขาดความนิ่ง ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ต้องอาศัยการฝึกฝนและการลงสนามจริง เพื่อเพิ่มความสม่ำเสมอในการเล่น โดยสรุปแล้ววริศรา ศรีทาเลิศได้รับโอกาสและสามารถโชว์ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ใน VNL 2025 เธอกลายเป็นอีกหนึ่งดวงดาวโดดเด่นที่แฟนวอลเลย์บอลไทยต่างฝากความหวังไว้ในอนาคต และคาดว่าจะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ในทีมชาติไทยชุดใหญ่ น้องเอ๋ย กัลยารัตน์ คำวงศ์ เป็นลิเบโรดาวรุ่งของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่ได้รับโอกาสลงสนามในระดับนานาชาติอย่าง VNL 2025 ในฐานะผู้เล่นอายุน้อย เธอแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความมุ่งมั่นในการพัฒนาฝีมือ น้องเอ๋ยมีทักษะการรับบอลที่ดี มีความสามารถในการรับบอลแรกที่ค่อนข้างดี โดยเฉพาะการรับลูกตบที่รุนแรงจากคู่แข่ง เธอสามารถควบคุมบอลให้อยู่ในตำแหน่งที่เซตเตอร์สามารถเล่นต่อได้ง่าย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของตำแหน่งลิเบโร การเคลื่อนไหวที่คล่องตัว เธอมีปฏิกิริยาตอบสนองที่ดี และมีความคล่องตัวในการเคลื่อนที่เข้าหาบอลทำให้สามารถเข้าถึงลูกที่อยู่ห่างตัวได้ดี ความทุ่มเทและหัวใจสู้ สังเกตได้ถึงความพยายามและความทุ่มเทในการเล่นทุกแต้ม ไม่ว่าจะลูกยากหรือง่าย เธอจะแสดงให้เห็นถึงหัวใจที่พร้อมจะรับบอลและป้องกันทุกวิถีทาง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของตำแหน่งลิเบโร เป็นผู้เล่นที่มีความมุ่งมั่นในการเรียนรู้ ด้วยความเป็นผู้เล่นอายุน้อย เธอแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นในการเรียนรู้และปรับตัวเข้ากับเกมระดับสูง ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการพัฒนาในอนาคต การประสานงานกับเพื่อนร่วมทีม ในบางจังหวะเธอสามารถประสานงานกับผู้เล่นตำแหน่งอื่นๆได้ดี โดยเฉพาะการช่วยรับบอลและเสริมการป้องกัน จุดที่ควรพัฒนาประสบการณ์ในเกมระดับสูง ด้วยความที่ยังเป็นดาวรุ่ง การขาดประสบการณ์ในเกมระดับนานาชาติที่มีความกดดันสูง อาจทำให้เธอยังไม่นิ่งพอในบางจังหวะ การได้ลงสนามมากขึ้นจะช่วยให้เธอสั่งสมประสบการณ์และพัฒนาความนิ่งในการตัดสินใจ ความสม่ำเสมอ ในบางครั้งอาจมีความไม่สม่ำเสมอในการรับบอลหรือการเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับผู้เล่นอายุน้อย การฝึกฝนอย่างต่อเนื่องจะช่วยเพิ่มความแม่นยำและการสม่ำเสมอในการเล่น การสื่อสารในเกม การสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมเป็นสิ่งสำคัญสำหรับลิเบโร การพัฒนาทักษะการสื่อสารให้ชัดเจน และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น จะช่วยให้การเล่นของทีมไหลลื่น การป้องกันลูกหยอด ลูกพลิกแพลง แม้จะรับลูกตบได้ดี แต่ในบางครั้งการป้องกันลูกหยอดหรือลูกพลิกแพลงที่มาในจังหวะที่ไม่คาดคิด อาจเป็นจุดที่ต้องปรับปรุงให้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น การสร้างสรรค์เกมรุกแม้ไม่ใช่หน้าที่หลักของลิเบโร แต่การสามารถจ่ายรองบอลหรือเซตบอล2ได้ดี จะช่วยเพิ่มมิติให้กับการเล่นของทีมได้ บทบาทของน้องเอ๋ยกัลยารัตน์ในทีมชาติไทย ถือเป็นลิเบโรดาวรุ่งที่มีอนาคตไกล เธอเป็นหนึ่งในความหวังของทีมชาติไทยในการเป็นกำลังสำคัญ ในตำแหน่งลิเบโรในอนาคต การที่โค้ชให้โอกาสเธอได้ลงสนามใน VNL 2025 แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของเธอ แม้จะยังต้องสั่งสมประสบการณ์อีกมาก แต่ด้วยความมุ่งมั่นและทักษะพื้นฐานที่ดี เธอมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเป็นลิเบโรตัวหลักของทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอน เอ๋ยกัลยารัตน์คำวงศ์เป็นลิเบโรที่มีทักษะในการรับบอลที่ดี มีความคล่องตัว และความทุ่มเทในการเล่น เธอเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามอง ในวงการวอลเลย์บอลไทย และมีศักยภาพที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นลิเบโรระดับแนวหน้าของทีมชาติไทยในอนาคต หากได้รับการฝึกฝนและโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่อง โดยหลังจากจบเกมที่ไทยเอาชนะฝรั่งเศสได้ 3-1 เซต เอ๋ยกัลยารัตน์คำวงศ์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ต้องตั้งสติอยู่เสมอ ทำยังไงก็ได้ อย่าให้บอลตกได้ ไม่ได้ก็ขอให้วิ่งไปก่อน ยูฟ่าให้สัมภาษณ์ว่าพยายามมีสติกับตัวเอง ควบคุมอารมณ์ตัวเอง เป็นตัวเองให้มากที่สุด เลยทำออกมาได้ดี เฟิร์นวลิศราศรีชาเลิศให้สัมภาษณ์ว่าดีใจที่มีส่วนร่วมที่ช่วยพี่ๆทำคะแนนเอาชนะในเกมพบฝรั่งเศสได้ และดีใจที่เพื่อนติดทีมชาติด้วยกันได้ลงช่วยทีม คุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในครั้งต่อไปค่ะ